ชั้นป สี่ทุกคนวันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดเดิมของเรานะคะ ก็คือแบบฝึกหัด สามจุดห้า เราทำไปแล้วหนึ่งหน้านะคะ หน้า สี่สิบเก้า วันนี้ก็จะมีอีกหนึ่งหน้าก็คือหน้า ห้าสิบ หน้าเดียวอีกแล้วค่ะ คุณครูใจดีที่สุดในโลก ไม่ให้ทำเยอะ ไม่ให้นักเรียนเครียดนะคะ เรียนแบบมีความสุขสุดๆ โอเค หน้านี้มีด้วยกันก็สองข้อย่อยแล้วก็อีกหนึ่งข้อใหญ่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำ เอ่อ ตัวอย่างข้อที่ห้าให้ดูแล้วกันนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนทำข้อสี่เอง ส่วนข้อสองใหญ่ให้เติมเลขโดดลงในช่องว่างนะคะ อันนี้นักเรียนก็ไปเติมตัวเลขลงเองนะคะ ไปลองฝึกคิดเอง เขาก็จะมีคำใบ้อะไรเล็กน้อยให้เราอยู่นะคะ อ่ะ มาดูที่ข้อที่ห้ากันเลยจ้า ข้อที่ห้าโจทย์ของเราคือ แปดสิบสองคูณสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสิบหก นะคะ เราแสดงเป็นวิธีทำเหมือนเดิม เราก็เอา สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสิบหก ตั้ง แล้วคูณกับใครคะ คูณกับ แปดสิบสอง อย่างที่คุณครูบอกกันคูณเราสลับที่กันได้ เราจะเอาตัวเยอะตั้งขึ้นก่อนนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการหาคำตอบ วิธีการคูณก็เริ่มเลยค่ะ เราจะเริ่มคูณจากตัวหลังก่อน ข้อนี้เราก็จะเริ่มจากสอง สองก็คูณจากหลังมาหน้า สองคูณหกเป็น สิบสอง ทดหนึ่ง ใส่หลักถัดไป ต่อไป สองคูณหนึ่งเป็น สอง บวกตัวทดอีกหนึ่งกลายเป็น สาม ต่อไปค่ะ สองคูณตัวถัดไป สองคูณเก้า สอง เก้า สิบแปด ใส่แปดแล้วทด หนึ่ง สองคูณหลักถัดไป สองคูณสองเป็น สี่ บวกกับตัวทดอีกหนึ่งเป็น ห้า สุดท้ายค่ะ สองคูณสี่เป็น แปด นั่นเอง สองเสร็จแล้ว ต่อมาใครคะ แปด ค่ะ แต่แปดอยู่ในหลักไหนลูก แปดอยู่ในหลักสิบ มีค่าเป็น แปดสิบ ต้องเติมอะไรก่อนคะ เติมศูนย์ใส่ก่อนแล้วค่อยทำการคูณจากหลังมาหน้าเหมือนเดิม แปด หก สี่สิบแปด สี่สิบแปด ใส่แปดทดสี่ใส่หลักถัดไปนะคะ หลักถัดไปของเราเมื่อกี้เราคูณหกใช่ไหม หลักถัดมาก็คือหนึ่งนะคะ แปดคูณอะไรต่อ แปดคูณหนึ่งเป็นแปด บวกกับตัวทดอีกสี่ แปดบวกสี่เป็น สิบสอง ทดหนึ่งใส่หลักถัดไป อ่ะ ต่อไป แปดคูณเก้า แปด เก้า เจ็ดสิบสอง บวกกับตัวทดอีกหนึ่งเป็น เจ็ดสิบสาม ทดอะไรลูก ทดเจ็ดใส่หลักถัดไป ต่อไป แปดคูณสอง แปด สอง สิบหก สิบหก บวกเจ็ด กลายเป็น ยี่สิบสาม ใส่สาม ทดสอง ใส่หลักถัดไปนะคะ สุดท้าย แปดคูณสี่ แปด สี่ได้อะไร แปด สี่ สามสิบสอง บวกกับตัวทดอีกสองกลายเป็น สามสิบสี่ ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราจับทำยังไงกัน จับมันบวกกันค่ะ สองบวกศูนย์ได้ สอง สามบวกแปดเป็น สิบเอ็ด ทด หนึ่ง อย่าสนใจปากกาสีคุณครูนะลูกนะ คุณครูเปลี่ยนสีเพื่อความสวยงามเฉยๆ นักเรียนก็ใช้สีเดิมก็ได้นะคะ แปดบวกสองเป็น สิบ สิบ บวกตัวทดอีกหนึ่งกลายเป็น สิบเอ็ด แล้วทดหนึ่งใส่หลักถัดไป ห้าบวกสามเป็น แปด บวกกับตัวทดกลายเป็น เก้า นะคะ แปดบวกสาม สิบเอ็ด ทดหนึ่ง สี่บวกหนึ่งเป็น ห้า แล้ว สาม ไม่มีเพื่อนก็ดึงลงมาเลย ทีนี้นะคะ เราได้คำตอบแล้ว เราจะยังไม่เขียนลงในช่องตอบนะ เราจะมาพิจารณาความสมเหตุสมผลก่อน เนื่องจาก แปดสิบสอง มีค่าประมาณเท่าไหร่ลูก จะประมาณหลัก สิบ ให้ดูที่หลักหน่วย หลักหน่วยเป็น สอง ปัดขึ้นหรือปัดทิ้ง ปัดทิ้ง เพราะฉะนั้น แปดสิบสอง มีค่าประมาณเป็น แปดสิบ นั่นเองนะคะ สี่หมื่นสองพัน อ่า จะประมาณหลักหมื่น ให้ดูที่หลักพัน หลักพันเป็น สอง ปัดขึ้นหรือปัดทิ้งลูก ปัดทิ้ง ทิ้ง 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 ทิ้งนะคะ ก็จะได้ มีค่าประมาณเป็น สี่ อะไรลูก สี่หมื่น นั่นเอง และทีนี้จับ แปดสิบ คูณ สี่หมื่น นะคะ แปดสิบ คูณ สี่หมื่น นักเรียนนับศูนย์เลยลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า มีศูนย์อยู่ห้าตัว เราใส่ โอ้ย เราใส่ไว้รออยู่กี่ตัวเลยลูก ขออภัยเมื่อกี้ เราใส่รอห้าตัวเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วจับ แปด คูณ สี่ เลยค่ะ สี่คูณแปด ได้ สามสิบสอง เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น สาม ได้ สามแสน เอ่อ สามล้านสองแสน ก็ถือว่าใกล้เคียงเนาะ ก็ถือว่าใกล้เคียง โอเค แสดงว่าคำตอบของเราคือเท่าไหร่คะ สาม ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง อ่านว่า สามล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง เป็นคำตอบ ที่ยังไงคะ สมเหตุ สมผลอยู่นะคะ ไม่โดดกันมาก อยู่ในหลัก สามล้านอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบ สามล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง ค่ะ เรียบร้อยแล้ว นักเรียนทำเอง สองข้อนะคะ ข้อสี่ย่อยแล้วก็ข้อสองใหญ่ โอเคไหมคะ ทำแค่หน้า ห้าสิบ ก็พอสำหรับวันนี้ มาแบบปุบปับนิดเดียวเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ขอบใจนักเรียนชั้นป สี่ ทุกคนนะคะ ไว้เจอกันวันใหม่ สวัสดีค่ะ